ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ที่จะไปพิชิตยอดเขา unseen ใหม่ แห่งบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะครับ เรียกเขาลูกนี้กันว่า ยอดเขากังหันลม โง่นถ้ำนอง
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุดแรกนะครับน้องแห้ว เป็นจุดที่เราจะต้องเตรียมตัวใส่อุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
เพื่อที่จะไปขึ้นเขากังหันลม โง่นถ้ำนอง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับอืม
ครับเขาลูกนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น unseen อีกแห่งหนึ่งของบ้านมุงเลยนะครับ
อืม
และพี่น้ำพึ่งบอกว่าถ้าหากว่าเรามาบ้านมุงเนี่ยเราต้องเจอกับสหายเก่าเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์อีกคนนึง
เหรอเขาคือใครครับ
อืม เขาคือพี่ตุ่นครับ
พี่ตุลตุลตุล
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่ตุลครับ
บสวัสดีครับพี่ตุ่นเชิญ
วันนี้มีสองพิธีกรน้องใหม่มา ผมว่าคุณน้ำผึ้งคงจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม
อืม
พูดแปลกๆครับ ไม่ผิดหวัง
ใช่
พี่น้ำพึ่งสั่งอะไรมานี่คือไม่เคย
ไม่เคยที่
เซอร์ไพรส์ตลอดเลย ไม่เคยสบาย
แล้ววันนี้พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
ครับ
นะ
ก็วันนี้ผมติดภาระนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้พี่ๆทางทีมท่องเที่ยวท้องถิ่น
อ้าว
ขึ้นไป
มีหน้าว่าทำไมไม่ใส่อุปกรณ์เลยกำลังจะ
นั่นน่ะสิ
แซวเลย อยู่ดีๆก็โยนให้คนอื่น
ติดภารกิจครับ
โอ้เสียดายจังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเที่ยวเผื่อนะครับไหนๆมาบ้านมุงแล้วแต่ว่าพี่ตุ่นครับเราจะใช้เวลาในการเดินขึ้นไปบนเขาลูกนี้ประมาณกี่นาทีกันครับ
ครับ ได้ ครับ จริงๆ ระยะทางใช้เวลาขึ้นประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับผม
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
อืมทาง
ชิวๆครับ
ทางเป็นยังไงบ้างครับ
ชิวๆ
ใช้คำว่าชิวๆ
ชิวๆนะ
ครับ ลองไปสัมผัส
เดี๋ยวลองไปสัมผัสเองพี่อูพร้อมไหมอะ
เราไม่เคยเชื่อ เราไม่เคยเชื่อพี่น้ำพึ่งเลย ชิวๆ และตอนนี้นะครับน้องแห้ว
ครับ
เราอยู่กับคุณลุงมานะมั่นคงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณลุงครับตอนนี้เราอยู่ที่ตีนเขาแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
สูงเท่าไหร่อะครับ
สูงประมาณ พันห้าร้อย เมตรครับโดยประมาณนะครับผม
อืม
โอ้โห งั้นผมขออนุญาต ระหว่างทางเดินเนี่ยผมขออนุญาตถอดแมสได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อืม
จริงๆแล้วเราควรจะใส่หรือถอดดีกว่ากันครับคุณลุงครับ
เอ่อถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นผมก็ถอดเหมือนกันเพราะหายใจไม่สะดวกนะครับผม
อ๋อ
เพราะมันมีความกดอากาศนะ
มันมีความกดอากาศนะครับผม
อืมแล้วเวลาเราเดินนานๆอาจจะทำให้เราเหนื่อยด้วยหายใจไม่ทันอันตราย
ครับครับ
อืม
ครับถูกต้องครับ
ถ้าเหนื่อยก็คือน้องๆสองคนกับคุณลุงไปก่อนเลยนะครับ
ครับผม โอ้โหทำไมพี่อูเสียสละขนาดนั้นล่ะครับ
ใช่พี่จะดูต้นทางแล้วก็ดูหลังท้ายให้น้องๆเอง
ต้นทางต้องขึ้นก่อนเลยนะฮะ
<laughs> พร้อมหรือยังครับ
พร้อมยังครับคุณลุงครับ
พร้อมครับตอนนี้เราเราอยู่ที่จุดเตรียมใจที่จะขึ้นนะครับตอนนี้เราพร้อมหมดทุกคนแล้วครับ
อืม
ใช้คำว่าจุดเตรียมใจ
ครับตรงนี้ครับจุด
โอเค
ฟังดูท้อแล้วจังเลย
เตรียมใจครับ เราเราพร้อมจะไปกันเลย
ไปกันเลยไปกันเลย
ไปกันเลยไปครับทางไหนครับทางไหนครับ แค่เริ่มต้นก็ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วครับเพราะยิ่งช่วงฤดูหนาวเช้ามืดแบบนี้อากาศค่อนข้างน้อยก็ต้องค่อยๆปีนป่ายเดินขึ้นและก็พักหายใจเป็นระยะระยะครับที่สำคัญใครจะมาใจฟิตอย่างเดียวไม่พอร่างกายต้องฟิตด้วยครับ เส้นทางขึ้นเขาหินปูนลูกนี้มีความยากง่ายแตกต่างกันไปที่แน่ๆมีแต่ชันชันแล้วก็ชันครับ
พี่อูตอนนี้อาการพี่อูเป็นไงบ้าง
ก็คือ ได้ยินแต่เสียงลมหายใจอะครับ <laughs>
ถูกต้องอย่างที่พี่อูบอกเลยนะครับฟังเสียงหอบของแต่ละคนแล้วเนี่ยก็เกินบรรยายแล้วล่ะครับ
เฮ้ยทำใจแล้วก็ปีนขึ้นต่อครับ ลุงมานะบอกว่าจะมีจุดพักชมวิวแปดจุดด้วยกันผ่านจุดแรกเตรียมใจ แล้วก็ไปต่อมาจุดที่สองต้นตะพุงยักษ์จุดที่สามเนินหนามเพิ่มจุดที่สี่จันผาชนะใดและจุดที่ห้าแลนกคุ้ม พอถึงจุดที่หกนี่นะครับผมชอบมากคือจุดพักใจเอาเป็นว่าขอพักทั้งกายและใจก่อนนะครับ
ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างครับ
ดีอ่ะ
<laughs> ดีจริงๆหรือเปล่าครับ
ดีจริงๆ
ทำไมพี่อูดูหน้าแลเหนื่อยๆครับเนี่ย
ปากซีดแล้วครับ
<laughs> รู้เลยเห็นหน้าพี่อูก็รู้เลยว่าพี่อูนี่ชอบที่นี่มาก
ใช่
ชอบการเดินทางแบบนี้มาก
น้ำในเป้ออกมาเร็วที่เป้กันมาออกมาเดี๋ยวเราจะขึ้นสู่ยอดแล้วนะครับเราใช้ระยะทางเดินอีกหน่อยเดียวนะครับก็จะขึ้นสู่ยอดนะครับผม
เออ
ครับเราจะไปกันเลย
<laughs> เอ้า นี่เขาเรียกพักหรือเปล่าเนี่ย คุณลุง
ไปเร็วไปไปไป
ไปเลยเหรอครับ
ไปกันเลยไปเร็ว
เอาไปกันเลยไปกันเลย หนทางยังอีกยาวไกลครับเรายังต้องผ่านอีกสองจุดใหญ่ๆแถมจะต้องลัดเลาะไปตามไหล่เขาหินปูนทั้งคมและแหลมเอาเป็นว่าเราพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาเอาใจช่วยผมกับพี่อูและทีมงานเพื่อพิชิตยอดเขากังหันลมกันต่อนะครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
คุณลุงตอนนี้เราอยู่กันที่จุดไหนนะครับ
เอ่อจุดพักใจครับผม
จุดพักใจอีกแล้วครับ
ครับจุดพักใจครับแล้วเดี๋ยวเราไปอีกสี่สิบห้าเมตรจะถึงจุดวัดใจนะครับผมมันจะชื่อคล้ายๆกัน <laughs> ครับ
เคยเคยสับสนบ้างไหมครับ
เคยเคยสับสนนะบางทีก็ <laughs> สับสนเหมือนกันครับในด้านคำพูดนะฮะ
ตอนนี้คือผมไม่ค่อยสับสนละคือเหนื่อยเท่าทุกวัดเลย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวให้พี่อูพักใจก่อนเพื่อที่จะไปวัดใจข้างบน
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นเราก็จะขึ้นบันไดอีกทอดนะครับแล้วก็จะสู่ยอดสูงสุดนู้นเลยครับผม
ฮะ
สูงสุดสูงสุดนู่นครับ
ตรงไหนนะ จริงเหรอครับ
จริงครับ
พี่อูไหวเปล่า
ไหวครับ
ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย
<laughs> ครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผมครับ
คุณลุงครับแล้วทำไมถึงชื่อยอด
ครับ
เขากังหันลมอะครับ
เออยอดเขากังหันลมนี้นะครับคือเออเมื่อก่อนนี้นะครับเออซึ่งได้เอ่อเล่าสืบทอดกันมาว่าเราไม่บ้านเมืองยังไม่ทันมีการสื่อสารที่ดีการคมนาคมก็ยังไม่ดีพอ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เขาจะใช้กังหันลมในเป็นที่บ่งบอกว่า ลมหนาวจะมาแล้วนะใครที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวก็รีบเกี่ยวข้าวนะครับกลัวลมจะมาพัดข้าวล้มอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นที่มาของ เขากังหันลมนะครับผม
อืมแล้วมีอีกชื่อหนึ่งคือโง่นถ้ำหน่องนี่คืออะไรครับ
เออคือโง่นถ้ำน่องนี่ก็มาตั้งชื่อเมื่อตอนหลังนี้คือว่าเออมันจะมีเพจเกิดขึ้นมาแต่ก่อนก่อนหน้านี้เออมันมีคนขึ้นมาทำบนนี้เหมือนกันเขาก็เปิดเพจของเขาทีนี้ก็เขาก็ใช้ชื่อว่าเออกังหันลมนะครับเปิดเพจนะครับแล้วอีกอย่างเราก็ไม่กลัวว่าจะไปซ้ำเพจกันก็เลยคุณอำนวยผิวงามก็เลยเรียกชื่อว่าเออทำน่องนะครับ
ถ้ำหน่อง
โง่โง่นทำน่องนะครับ
โง่นถ้ำหน่องคำว่าโง่นนี่ในภาษาพื้นที่นี่แปลว่าอะไรครับโง่น
ครับ เออ มันภาษาพื้นที่นี้ครับภาษาสำเนียงนะครับก็จะติดทางติดเหนือเหนือนิดๆนะครับ
อ่า
เออโง่นนี่ก็หมายความว่าเออเป็นภูเขาที่เป็นเออเป็นโง่นสูงๆอะไรประมาณนี้นะครับเออเป็นเนินสูงๆนะครับ
เนินสูงสูง อ๋อ
ก็เลยเรียกเป็นโง่นนะครับ
ครับผม
ประมาณนั้นครับ
แล้วถ้ำหน่องอะครับ
ถ้ำหนองนี้ ส่วนด้านหน้าของเราเข้าไปมันจะมีทางเดินลึกเข้ามานะครับอันนี้ก็หน้าถ้ำนะครับมันจะมีต้นน่องขึ้นอยู่ต้นนึงนะครับเลยคน สมัยเมื่อก่อนนี้ตั้งชื่ออะไรไม่ยากนะครับ
อ๋อ
ก็เลยเรียกว่าถ้ำน่องนะครับ
อ๋อ ตรงนี้มีถ้ำที่มีต้นหน่อง
ครับ อ่าครับผม
ใครที่ชื่นชอบความท้าทาย ยอดเขาหินปูน unseen น้องใหม่แห่งบ้านมุง ผมบอกเลยครับว่า คุณต้องมาให้ได้
วันแรกกับเขากังหันลมโง่นถ้ำหน่องบ้านมุง ขอเก็บภาพสวยๆให้คุ้มค่าก่อนที่จะลงไปพักผ่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมกับพี่อูจะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยกันต่อครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ใช่ตรงนี้เหรอแห้ว
ใช่นะครับพี่อูบ้านชมพูเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยตรงไปตรงนี้เรื่อยๆ
เหรอ
อืม
แล้วเมื่อวานก็จำหน้าแกไม่ได้นะมามืดมืดโผล่มามืดมืดแล้วก็ไม่ยอมขึ้นเขากับเราด้วย
อืม
เออ
เอ๊ะพี่อูครับ เขาบอกว่าเดินตรงไปพอถึงบ้านชมพูปุ๊บมันจะมีต้นส้มโอต้นแรกเราไปนัดเจอกันตรงนั้น
ต้นส้มโอต้นแรกเหรอ
ใช่
รู้ไหมอะ
ตรงนู้นไหมครับที่เห็นคนยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ
นี่ไงส้มโอต้นแรก
อืม
ทางนี้น้องอูน้องแห้วทางนี้ครับ
อ้าว
เชิญเชิญเชิญทางนี้ครับ
ครับพี่ตุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตุลเหรอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใช่เหรอ
สงสัยใช่ไหมจำไม่ได้
ชัวร์นะเพราะว่าเมื่อวานตีสี่ไง
<laughs>
แล้วเป็นไงบ้างครับขึ้นเขากังหันลม
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
โอ้โหอย่าให้พูดเลยครับ
พี่อูนี่ขาสั่นพับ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 เลยครับ
ลอยเลยพี่พอเดินลงมาจากข้างบนแล้วก็ข้างล่างรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังเหยียบหินอยู่เลย
แล้วข้างบนสวยงามไหม
สวยมาก
สวยสวยมากครับ
ถือว่าหายเหนื่อย
แล้วเมื่อคืนเป็นไงนอนหลับสบายดีใช่ป่ะครับ
ไม่เหลือครับ
โอ้ขนาดกลนยังร้องเป็นเพลงเลยครับเพลินมากครับ
ครับ
ฮะ
อืม
เดี๋ยวหลังจากที่เที่ยวบ้านมุงแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ชมพูกันครับเพราะว่าที่อำเภอเนินปางมีที่เที่ยวหลายที่
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูหินพญาวานรหน้าพญาวานรครับเดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอแนะนำให้รู้จัก
อืม ครับ
อันนี้พี่เป็ดครับ
พี่เป็ดสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่
จะเป็นคนั
บ
เป็ดครับ
นำทางไปเที่ยว
หินพญาวานรเหรอครับ
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูของจริงดีกว่าแล้วค่อยเฉลยเนาะ
อ๋อมันอาจจะไม่ใช่วานรก็ได้
อ่าค่ะ
<laughs> แล้วระยะทางเดินนี่ไกลไหมครับ
ก็บ่ไกลเท่าไหร่ค่ะ ก็แค่ประมาณไปสองสองโลครึ่ง
เดินไปสองกิโลครึ่ง
กลับมาครับห้าโล
จ้า <laughs> รวมกันเป็นห้าโล
อ๋อห้าโลไป
จ้า
ความเหนื่อยเนี่ยห้าโล
จ้า
ไปกันเลย
<laughs> อ่ะไปไปกันเลยครับ
ค่ะ
ผมอยากรู้แล้วสิครับว่าหินวานรที่พี่เป็ดว่านั้นเนี่ยจะมีใบหน้าคล้ายลิงยักษ์มากแค่ไหน
ใช่น้องแห้วพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ก่อนจะไปถึงหินวานร เราต้องเดินเท้าศึกษาธรรมชาติกันไปประมาณ สอง กิโล ใช้เวลาราวๆ สี่สิบ นาทีเลย ซึ่งเส้นทางที่เราเดินนี้อยู่ในเขตพื้นที่ป่าชุมชนเขาน้ำพุ ระหว่างทางก็จะเดินผ่านป่า เบญจพรรณสวยงาม สลับเขาหินปูน รูปทรงแตกต่างกันไป ดูแปลกตาสวยงามเลยทีเดียวละ
จะสังเกตข้างทางเนี่ยเรามากันไกลแล้วสังเกตความมือที่เราขึ้นมามันจะมี
อ่า หิน
อ๋อหิน
หินนี่ไงที่เล่าให้ฟังจะเป็นป่าหินนะคะช่วงนี้เราต้นแปลกไหม พวกต้นไผ่ต้นอะไรยังขึ้นกับข้างหินนะ
อืม
อ่า
ทำไมอะครับ
มันชื้นมันเย็น
อ๋อแต่ที่นี่ต้นไผ่เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย
จ้า เอ่อที่เนี่ยเป็นเป็นแหล่งรายได้ของชุมชนเลย
ไป
อืม ไป
มีต่อไหมครับ
มีค่ะ
อ่ะไปเลย นำไปก่อนเลย
ตอนนี้มดเรามาเรืออะไรแล้ว
อ่ะ จับไม้มา
ถอดหมดแต่แว่น
จับไม้มาครับ ไปครับ เดี๋ยวหลงทางครับ
แถวเนี้ยมันจะมีปางที่ว่าสำหรับคนที่มาหากินอยู่บนนี้ค่ะไว้พักบางคนเขาบ่หลงไปเขามาหากินหลายๆวันอย่างเงี้ยหาหน่อไม้ต้มต้มต้มไว้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะนอนพักที่นี่เลยเขาเขาเรียกถ้าคนกลางก็เรียกว่าแคมป์
แกบ่นอะไรของแก พี่เป็ด
แคมป์ที่พักอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ครับ
เหมือนห้างเหมือนอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเรียก เนินอะไรนะครับ
เนินมะปราง
ปางตะลอง
ปางตาลองเนี่ย
ปางตะลองก็คืออ่าคนชื่อตะลองเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แกนอนอยู่แถวนี้เหรอ
แกเวลาขึ้นมาทำมาหากินมาหาหน่อไม้ไง
อ่า
จ้าแกก็จะมาพักอยู่ตรงนี้เวลาใครขึ้นไปดู หินวานอนเขาก็จะพักตรงนี้
แกก็จะเห็นอ๋อไว้พักตรงนี้นึกว่าเห็นตา
อ๋อ
จ้า
ลองนั่งอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับไม่ใช่ใช่ไหม
โมเมนต์
อืม อันนี้เหมือนกำแพงมากเลยพี่เป็ดนะ
จ้า มันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติเดี๋ยวพี่บ่ได้ทำไว้เก๋
คือเป็นหินก้อนที่ยาวมากเลยนะครับ
เออ
อ่าใช่
ต่อเนื่องกันไปเลยอ่ะ
ขึ้นมาบางคน
ทำไมพวกพี่หยุดกันได้ทำไมผมจะหล่นนะเร็วๆช่วยด้วย ช่วย เฮ้ย เร็วๆ
เอาแล้ว
อ่าเนี่ยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะให้ดูมุมไหนเป็นลิงอย่าเพิ่งนะให้ดูก่อนนะ ให้ผมชี้เลยนะ
ค่ะ ตรงไหนอะ
เหมือนลิงตรงไหนปากกามาวงครับ
แล้วก็วงพี่อูเลย
นี่ไง วับ วงแล้วนะ โอ้มีจุดทูบด้วยสาธุ วับเห็นไหมเหมือนคิงคองมะ อืมเหมือนหน้าลิงได้ยังไงอะครับ
หมายถึงพี่เป็ดหรือว่าอะไรครับ
พี่เป็ดไง พี่เป็ดมองมันเหมือนหน้าลิงได้ยังไงครับตอนนั้น
<laughs>
ก็ จริงๆอะเราเราว่าไม่เป็นคนที่ค้นพบเนาะจะเป็นผู้ช่วยของหมู่ผู้ช่วยของหมู่หมู่หนึ่งที่เขาทำเรื่องของท่องเที่ยวอยู่เหมือนกันในการค้นหาสืบค้นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เขาก็เดินผ่านมาเจอแต่จริงๆแล้วหินตรงเนี้ยมันอยู่แต่โบราณโบราณคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกว่ามีอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้สังเกต
ครับ อืม
พอผู้ช่วยร้องเข้ามาสังเกตเขาไม่เห็นอ้าวคืออะไร เขาก็ด้วยจินตนาการ แล้วคุณอู๋สังเกตแล้วเห็นเป็นตัวอะไรเห็นเป็นหน้าอะไร
ผมรู้สึกว่าเขาเขาเหมือนหน้าคนโบราณด้านข้าง
ใช่ไหม
ครับ
ก็แล้วแต่จินตนาการแต่เราก็เลยตั้งชื่อให้เรียกง่ายๆว่าหินวานร
ครับ อ
อ
ค่ะ
ืม
ืม
เนาะอย่างน้อยก็เป็นจุดที่แบบเอ้ยใครพูดถึงก็หินวานรหินวานร
อ่าครับผมก็จะบอกว่าเหมือนแบบเป็นพวกลิงกอริลลา
ค่ะ อ่าประมาณนั้น
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีรูปร่างใหญ่ๆ
ค่ะ
ก็ได้นะก็เหมือนนะ
แต่แต่ก็มีมีคนขึ้นขึ้นมาเขาก็บอกเฮ้ยมันอันเดียวก็หงอคงไหมอะไรอย่างน
อืม <laughs>
อี้ืม
พระถังซัมจั๋ง
อ่า
เอาทวีปชมพูที่นี่ทวีปชมพูไง
ครับ
บ้านชมพู
ครับ
ครับ
เข้าแก๊บเลย
อืม
<laughs> นี่แหละครับหินวานรที่ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกแต่ลักษณะที่เห็นเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นมุมเพียงด้านเดียวเท่านั้นแต่ถึงจะมีลักษณะคล้ายกับวานรเพียงด้านเดียวก็เรียกได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่งดงามมากๆเลยล่ะครับ โอ้โหพี่ตุ่นครับมาทริปนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าคุ้มจริงๆเลยนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้มาเดินป่าไม่ได้มา adventure แบบนี้นานแล้วนะครับ
ใช่จริงอย่างที่พี่น้ำพึ่งพูดเลยนะครับว่าธรรมชาติที่เนี่ยที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกมีธรรมชาติที่มหัศจรรย์เยอะมากเลยพี่ตุล
ใช่ครับ เพราะว่าที่อำเภอเนินปางเรายังมีที่สวยๆงามที่ธรรมชาติที่สวยงามของ ที่นี่อีกหลายที่
ครับ
ถ้ามีกิจกรรมดีๆ พี่อยากเชิญน้องอูกับน้องแห้วมาเที่ยวอีกรอบได้ไหมครับ
มาอีกเปล่ามาอีกเหรอ
ได้ครับ โอ้ยผมไม่เข็ดอ่าต้องมาอยู่แล้วแล้วก็จะชวนพี่น้ำพึ่งกับพี่น้อยมาด้วย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อยเหรอ
ได้ครับ
พี่น้อยครับ
พี่น้อยมาเปล่าฮะ ก็มาดิครับ
<laughs>
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดเวลาแล้วครั้งหน้านะครับรอลุ้นกันว่าจะเป็นใครพาเที่ยวพี่น้อยพี่น้ำพึ่งพี่อูหรือพี่แห้วรอลุ้นกันนะครับอืม
อ่า ครับผมวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ ขอขอบคุณ ผาใกล้รุ่งบ้านมุงรีสอร์ทโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า